English by Teacher Gade ภาษาอังกฤษเรื่องง่ายๆค่ะ Hello everyone, welcome to English You Can. สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า นะคะ พบกับ Kru Gade อีกครั้งในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูจะพาไปเรียนในหัวข้อ What do you want to be? เกี่ยวข้องกับอะไรนั้นไปดูพร้อมกันเลย Singer นักร้อง Tour guide ไกด์ Writer นักเขียน Actor นักแสดง Vet สัตวแพทย์ Scientist นักวิทยาศาสตร์ Pilot นักบิน Astronaut นักบินอวกาศ Athlete นักกีฬา Dancer นักเต้น Designer นักออกแบบ Detective นักสืบ ต่อมาค่ะเรามาดูประโยคนี้ค่ะ What do you want to be? What do you want to be? เป็นการถามนะคะ ถามถึงสิ่งที่อยากเป็นในอนาคตนะคะ เวลาตอบให้ตอบเกี่ยวกับอาชีพที่ใฝ่ฝันค่ะ ค่ะ เรามาดูใบงานที่ สิบเจ็ดทับหนึ่งเลยนะคะ เขาให้ทำอะไร เขาบอกว่า write the words from the box under the correct pictures นะคะ ให้เรานะคะดูคำศัพท์ที่อยู่ในกล่องนะคะ แล้วนำมาเติมใต้ภาพให้สมบูรณ์ค่ะ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด สิบสอง ข้อค่ะเด็กๆ ค่ะ เริ่มทำข้อที่หนึ่งนะคะ จากภาพค่ะเด็กๆคะอาชีพคืออะไรอ่าคำตอบก็คือ tour guide tour guide นักเรียนก็เขียนคำตอบลงไปเลยทำแบบนี้จนถึง สิบสอง ข้อเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ไปงานที่ สิบเจ็ดทับสอง ค่ะ Answer the questions ให้เราตอบคำถามค่ะ คำถามของเราก็คือ What do you want to be? เวลาตอบนะคะ ให้ตอบว่า I want to be และตามด้วยชื่ออาชีพค่ะ ค่ะ ดูจากภาพที่หนึ่งนะคะ ภาพที่หนึ่งบอกว่า I want to be อะไรคะเด็กๆอ่าคำตอบก็คือ detective ใส่ลงไปเลยค่ะ I want to be a detective แบบนี้ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้พูดถึงคำศัพท์นะคะที่เกี่ยวกับ occupations หรือว่าอาชีพ แล้วก็การถามตอบโดยใช้โครงสร้าง What do you want to be? I want to be ตามด้วยชื่ออาชีพนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมทบทวนคำศัพท์ทำใบงานให้สมบูรณ์นะคะ โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ See you next time.